ครับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ 3.11 นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างที่ แสดงวิธีการหา Invert metrix หรือ metrix ผกผันนั่นเองนะครับซึ่ง metrix ที่กำหนดให้ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น metrix ชุดเดียวกันกับในตัวอย่างอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น metrix ที่ใช้วิธีการ ของ Cramer Rule นะครับหรือว่าใช้วิธีการของเกาชอดองก็จะเป็น metrix ชุดเดียวกันนะครับซึ่งก็ ใน metrix ชุดนี้ตามสมการหมายเลข 3.10 นะครับเขาก็จะกำหนดให้ metrix A นะครับ metrix A มีค่าเท่ากับลบ4 4ลบ4 0ลบ1 4ลบ2นะครับแล้วก็0ลบ2 4นะครับตามที่แสดงในนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่า ให้หานะครับให้หาตัวแปรนะครับตัวแปร x 1 x 2 x 3นะครับโดยใช้วิธี invert metrix หรือว่า metrix ผกผันนะครับซึ่งจากเนื้อหาที่เราได้ศึกษากันมานะครับเราก็จะ ทราบ ว่านะครับ metrix A ที่เราจะหา invert metrix นะครับเราสามารถที่จะหาได้จากนะครับนำ metrix A นะครับนำ metrix A คูณกับ metrix x 1 x 2 x 3ก็จะได้ identity matrix หรือ metrix ที่มีแถวทะแยงมีค่าเป็น1นะครับแล้วก็ metrix ตัวอื่นๆนะครับมีค่าเป็น0นะครับซึ่งนะครับถ้า ผมก็จะขออธิบายทีละชุดนะครับชุดแรกนะครับเราจะทำการหานะครับ หาชุดนี้ก่อนนะครับ หาชุดนี้นะครับซึ่งเราจะต้องหาทั้งหมดนะครับ3ชุดด้วยกันนะครับอันนี้ให้เป็นการแก้สมการชุดที่1นะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้ก็จะเป็นการแก้สมการรอบที่2นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นการแก้สมการรอบที่3นะครับเราจะทำทั้งหมด ด้วยกันนะครับ3รอบด้วยกันนะครับจะต้องแก้สมการทั้งหมด3รอบโดยที่รอบที่1แล้วก็รอบที่2รอบที่3นั้นเราก็จะใช้วิธีการของเกาชอดองทั้งหมดนะครับใช้วิธีการของเกาชอดองทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง จากการแก้สมการทั้งหมด3รอบนะครับเราก็จะได้นะครับเราก็จะได้ค่า x 1 x 2 x 3ออกมาตามสมการหมายเลข 3.14 นะครับซึ่งผมก็จะทำการแสดง วิธีการนะครับวิธีการหานะครับวิธีการหาแต่ละรอบนะครับรอบที่1รอบที่2รอบที่3นะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะแสดงเฉพาะการหารอบที่1เท่านั้นนะครับส่วนการหารอบที่2แล้วก็การหารอบที่3นั้นก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับก็จะทำเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า เมทริกซ์ทางด้านขวามือสุด จะเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับก็จะได้นะครับผลจากการหารอบที่1จะได้ตามนี้นะครับ ผลจากการหารอบที่2ก็จะได้ตามนี้แล้วก็ผลจากการหารอบที่3ก็จะได้ตามนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าการหารอบที่1นะครับทำยังไงบ้างนะครับก็นะครับจากการจัดรูปนะครับผมก็จะยกชุดนี้มาเลยนะครับ ยกมาเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมทริกซ์ A นะครับตรงนี้เป็นเมทริกซ์ A ตรงนี้ให้ตรงนี้เป็นเมทริกซ์ A นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเมทริกซ์ B หรือว่าโทษทีนะครับหรือว่า x 1 x 2 x 3ตรงนี้นะครับผมก็จะตัดมานะครับตัดมาชุดนี้นะครับยกมาชุดนี้ก่อนเป็นรอบที่1นะครับก็จะได้ว่านะครับลบ4 4ลบ4 0นะครับแล้วก็ลบ1แล้วก็4แล้วก็ลบ2แล้วก็0แล้วก็ลบ2แล้วก็4คูณกับนะครับ x 1 x 2 x 3เท่ากับ1 0 0นะครับรอบนี้เป็นรอบที่1นะครับที่เราจะใช้วิธีการของเกาชอดองนะครับในการหาค่า x 1 x 2 x 3นะครับจากนั้นผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน จากในรูปเมทริกซ์กลับมาเป็นสมการหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3นะครับซึ่งก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้ดังนี้นะครับก็เอาแถวนะครับเอาแถวนี้นะครับคูณกับ x 1 x 2 x 3ก็จะได้ตามนี้นะครับแล้วก็เท่ากับ1นะครับทำเช่นเดียวกันครับกับแถวที่2นะครับแถวที่2ก็คือเอาลบ1แล้วก็4แล้วก็ลบ2คูณกับ x 1 x 2 x 3ก็จะได้ตามนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นสมการหมายเลข2นะครับแล้วก็ แถวที่3นะครับแถวที่3ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้สมการหมายเลข3นะครับซึ่งใน pattern นี้ผมก็จะเริ่มนะครับ ผมจะเริ่มจากการทำนะครับทำสมการหมายเลข2ณตำแหน่ง x 1ตรงนี้ทำตรงนี้ให้เป็น0ก่อนนะครับทำตรงนี้ให้เป็น0นะครับวิธีการของเกาชอดอง นั้นนะครับเขาก็จะทำการให้ทำให้ ทุกตำแหน่งนะครับยกเว้นแถวทะแยงตรงนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยมีค่าเป็น0หมดเลยนะครับยกเว้นแถวทะแยงตรงนี้แถวทะแยงตรงนี้เนี่ยจะมีค่าเป็น1นะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆมีค่าเป็น0หมดเลยนะครับดังนั้นแต่ว่าในวิธีการเริ่มของผมนะครับผมจะเริ่มจากนะครับทำตำแหน่งตรงนี้ให้เป็น0ก่อนนะครับก็คือที่สมการหมายเลข2นะครับ สมการหมายเลข2ตำแหน่งตรงนี้ทำให้เป็น0นะครับก็คือนะครับ เริ่มจากนะครับเอาสมการหมายเลข1นะครับสมการหมายเลข1สมการหมายเลข1ณตำแหน่ง ที่เราต้องการที่จะทำให้เป็น0นะครับก็คือตำแหน่งของ x 1นะครับเอาสัมประสิทธิ์หน้า x 1ของสมการหมายเลข1หารตลอดนะครับหารตลอด หารตลอดได้4นั่นหมายความว่าเอาสมการหมายเลข1หารตลอดได้4แล้วจากนั้นก็ คูณนะครับคูณด้วยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่เราต้องการจะทำให้เป็น0นะครับ ก็คือสมการหมายเลข2สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรก็คือลบ1นะครับผมก็จะได้ดังนี้นะครับ โอเคครับนะฮะก็คือหารตลอดด้วย4นะครับหารตลอดด้วย4ซึ่ง4ตรงนี้ก็คือนะครับ4ตรงนี้ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x 1นะครับ4ตรงนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ4ตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับ ฝั่งนี้หาร4ตรงนี้ก็ต้องหาร4ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือเอา1หารด้วย4เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นนะครับก็คูณนะครับคูณด้วยสัมประสิทธิ์หน้า หน้าตัวที่เราต้องการจะ กำจัดหรือทำให้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับสัมประสิทธิ์ที่เราต้องการจะกำจัดก็คือลบ1ครับผมก็คูณด้วยลบ1ครับลบ1ก็คือตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยลบ1เหมือนกันครับนะฮะโอเคครับจากนั้นก็ทำการบวกลบคูณหารอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้สมการเกิดขึ้นมาใหม่ก็คือสมการหมายเลข4นะครับพอได้สมการหมายเลข4แล้วจากนั้นก็นำสมการหมายเลข2ที่เราต้องการจะทำให้เป็นศูนย์นั้นมาลบด้วยสมการหมายเลข4นะครับ นิดนึงนะครับก็จะเห็นว่านะครับ สมการที่เกิดขึ้นมาใหม่ตัวแปร ทางด้านซ้ายมือนะครับตัวแปร x 1ตรงนี้จะมีค่าเท่ากันกับสมการที่เราต้องการจะกำจัดเลยนะครับก็จะเห็นว่าในสมการหมายเลข2นะครับสมการหมายเลข2 x 1ก็จะเป็นลบ x 1นะครับแล้วสมการที่ ได้จากการหารแล้วก็คูณนะครับหารคูณเข้าไปแล้วนะครับได้สมการออกมาหมายเลข4ก็จะมีค่าเท่ากันเลยนะครับกับสมการหมายเลข2นะครับเห็นไหมฮะหมายเลข4ได้ลบ x 1ในสมการหมายเลข2ก็จะเป็นลบ x 1เหมือนกันเลยนะครับจากนั้นก็นำมาลบกันครับ โอเคครับก็คือเอาสมการหมายเลข2ตั้งไว้แล้วก็ลบด้วยสมการหมายเลข4นะครับก็จะได้ตรงนี้ก็คือสมการหมายเลข2นะครับ ก็ยกสมการหมายเลข2มาแล้วก็ลบด้วยสมการหมายเลข4นะครับตรงนี้เป็นสมการหมายเลข4นะครับ โอเคครับ สังเกตเห็นว่านะครับเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายเขาเหมือนกันเลยแต่พอคูณลบเข้าไปแล้วเครื่องหมายจะตรงกันข้ามนะครับพอเครื่องหมายตรงกันข้ามปุ๊บก็จะ cancel กันไปเลยนะครับก็จะ cancel กันไปนะครับเช่นเดียวกันครับฝั่งทางด้านขวามือก็ทำเช่นเดียวกันจากนั้นนะครับก็ ผลลัพธ์ที่ได้จากการนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกลบนะครับก็จะได้ตามที่ปรากฏในนี้ก็จะได้ 3x 2ลบ 2x 3เท่ากับ1ส่วน4นะครับและจากนั้นก็นำกลับไปแทนในสมการหมายเลข2ตรงนี้ใหม่นะครับนำกลับไปแทนหมายเลข2ใหม่นะครับพอแทนเสร็จแล้วเราก็เขียนนะครับเขียนสมการให้เกิดขึ้นมาใหม่ครับโอเคครับ พอเขียนสมการเกิดขึ้นมาใหม่ผมกำหนดให้เป็นสมการหมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7นะครับซึ่งสมการหมายเลข6นั้นนะครับได้ มาจากการ ลบ บวกได้มาจากการบวกลบในขั้นตอนที่2ตรงนี้นั่นเองนะครับก็เอามาแทนนะครับก็จะเห็นว่าณตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น0เรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าเมื่อบวกลบกันแล้วสมการ นี้นะครับไม่มีค่าของ x 1เลยเพราะฉะนั้น x 1ตรงนี้มีค่าเป็น0นะครับโอเคครับสมการหมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7นะครับก็จะถูกดำเนินการต่อไปนะครับ ในวิธีการของผมก็คือผมก็จะทำตำแหน่งตรงนี้ครับ ตำแหน่ง x 2ในสมการหมายเลข7ตรงนี้ให้มีค่าเป็น0นะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับผมก็นะครับเอาสมการหมายเลข6หารตลอดด้วยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่เราต้องการจะ ทำให้เป็น0นะครับก็คือหารด้วย3เอาสมการหมายเลข6หารด้วย3จากนั้นนะครับคูณด้วยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรของสมการที่เราต้องการจะกำจัดก็คือลบ2นั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าเอาสมการหมายเลข6หารด้วย3แล้วคูณด้วยลบ2ครับ โอเคครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ3ตรงนี้ก็คือนะครับสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรนะครับของสมการหมายเลข6ก็จะเป็น3ตรงนี้นะครับแล้วก็คูณด้วยลบ2ครับลบ2ก็คือตัวนี้ครับ ลบ2ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่เราต้องการจะกำจัดหรือทำให้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ สมการทางด้านซีกซ้ายมือทำยังไงซีกขวามือก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับก็จะเห็นว่าก็จะได้ตามนี้นะครับแล้วจากนั้นก็ทำการบวกลบกันเลยนะครับ เมื่อเราทำการบวกลบนะครับ โอเคครับ จากนั้นเมื่อเราทำการบวกลบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้สมการหมายเลข8นะครับสมการหมายเลข8ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัวแปรที่เราต้องการจะกำจัดในสมการที่ได้จากการบวกลบก็จะมีค่าเท่ากันเลยหลังจากบวกลบได้ลบ2 x 2นะครับเดี๋ยวลองกลับมาดูนะครับกลับมาดูสมการก่อนหน้านี้สมการหมายเลข7ก่อนที่เราจะทำการปรับให้เป็น0ก็มีค่าลบ2 x 2นะครับ โอเคเห็นไหมฮะก็จะได้ลบ2 x 2จากนั้นก็นำสมการครับสมการหมายเลข7มาลบด้วยสมการหมายเลข8ครับตรงนี้ก็คือสมการหมายเลข7นะครับ ตรงนี้ก็คือสมการหมายเลข8นะครับ ก็คือเอา7ลบด้วย8นะครับจากนั้นนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากการลบก็จะเห็นว่าก็จะได้นะครับ8ส่วน3 x 3เท่ากับ1ส่วน6นะครับแล้วจากนั้นก็นำสมการนำผลลัพธ์ที่ได้นะครับพอดีว่าตรงนี้ผมไม่ได้กำหนดให้เป็นสมการตัวใหม่นะครับก็เอาไปแทนนะครับไปแทนสมการหมายเลข7นะครับก็ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้สมการตรงนี้นะครับยังเป็นสมการหมายเลข7ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับแล้วพอเราทำการบวกลบแล้วปุ๊บเนี่ยนำมาแทนปุ๊บก็จะได้ตามนี้นะครับแล้วก็กำหนดให้เป็นสมการใหม่นะครับเป็นสมการหมายเลข9หมายเลข10แล้วก็หมายเลข11นะครับแล้วก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับตอนนี้สมการมุมทางด้านซ้ายมือทุกๆตำแหน่งตรงนี้นะครับยกเว้นแถวทะแยงมีค่าเป็น0หมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่า เอามาเขียนในรูปเมทริกซ์นะครับมาเขียนในรูปเมทริกซ์นะครับก็จะได้นะครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมีค่าเป็น0หมดแล้วนะครับ โอเคครับ พอเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำให้แถวทะแยงตรงนี้มีค่าเป็น1นะครับมีค่าเป็น1นะครับอันดับแรกนะครับทำให้แถวนี้มีค่าเป็น1ก็คือให้สมการหมายเลข9นี้มีค่าตรงนี้เนี่ยตำแหน่ง x 1ตรงนี้นะครับมีค่าเป็น1ก็คือหารด้วย4นะครับหารด้วย4ตลอดนะครับ เอาสมการหมายเลข9หารด้วย4ตลอดแล้วก็หมายเลข10นะครับก็คือจะทำตรงนี้ให้เป็น1นะครับก็คือหารด้วย3ตลอดนะครับแล้วก็ สมการหมายเลข11ตรงนี้เป็น1ก็คือหารด้วย8ส่วน3ตลอดนะครับก็หารตลอดอย่างนี้นะครับ โอเคครับนะครับเอาหมายเลข9หารด้วย4ตลอดก็จะได้ตามนี้แล้วก็เอาหมายเลข10หารด้วย3ตลอดก็จะได้ตามนี้ครับแล้วก็เอาหมายเลข11หารด้วย8ส่วน3ตลอดก็จะได้ตามนี้นะครับแล้วหลังจากการหารเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเราก็เขียนสมการใหม่ผมกำหนดให้เป็นสมการใหม่หมายเลข12หมายเลข13แล้วก็หมายเลข14ก็จะเห็นว่าแถวทะแยงนะครับเมทริกแถวทะแยงนั้นมีค่าเป็น1หมดแล้วนะครับตรงนี้เป็น1เป็น1เป็น1หมดแล้วนะครับโอเคครับจากนั้นนะครับ มุมด้านบนนะครับเมทริกมุมขวาด้านบนผมก็จะทำให้ตรงนี้ครับ เป็น0แล้วก็ตรงนี้เป็น0นะครับ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากทำให้ตำแหน่ง x 2ของสมการหมายเลข12นะครับมีค่าเป็น0ก่อนนะครับโอเคก็คือตรงนี้นะครับก็คือนะครับเริ่มจากนะครับเอาสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่เราต้องการจะกำจัดของสมการหมายเลข13นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือ1นะครับ เราต้องการกำจัด x 2สัมประสิทธิ์ ในสมการหมายเลข13มีค่าเป็น1นะครับก็หารด้วย1และจากนั้นคูณด้วยนะครับคูณด้วยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรของสมการที่เราจะกำจัดก็คือลบ1นะครับก็คือเอา สมการหมายเลข13หารด้วย1แล้วคูณด้วยลบ1นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็คือเอาสมการนะครับสมการก่อนหน้านี้นะครับสมการหมายเลข เอาหมายเลขสมการหมายเลข13ตรงนี้นะครับหารด้วย1นะครับแล้วก็คูณด้วยลบ1นะครับก็จะได้ตามนี้นะครับตรงนี้เป็นหารด้วย1นะครับแล้วก็คูณด้วยลบ1นะครับทำเช่นเดียวกันกับทั้ง2ซีกเลยนะครับหลังจากบวกลบกันแล้วนะครับก็จะเกิดสมการใหม่ขึ้นมาผมกำหนดให้เป็นสมการหมายเลข15นะครับก็จะเห็นว่านะครับผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกลบแล้วเนี่ย ก็จะได้ค่าตัวเดียวกันกับสมการที่เราต้องการจะกำจัดนะครับก็คือได้ลบ2 x 2นั่นเองนะครับก็กลับไปดูครับเห็นไหมฮะสมการหมายเลข12นะครับก่อนหน้านี้มีค่าลบ2 x 2นะครับแล้วก็เอาสมการหมายเลข12ครับมาลบด้วยสมการตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือหมายเลข15นะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นสมการหมายเลข12นะครับ ตรงนี้เป็นสมการหมายเลข15ครับ ตรงนี้เป็น12ครับ12ลบกับ15ครับบวกลบกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเกิดสมการใหม่ขึ้นมาแต่พอดีว่าผมไม่ได้กำหนดให้เป็นสมการใหม่นะครับก็จะได้ x 1ลบ2ส่วน3 x 3ก็จะเห็นว่า หลังจากบวกลบแล้วเนี่ยตำแหน่งของ x 2ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรากลับคืนไปดูนะครับตำแหน่งตรงนี้จะกลายเป็น0นะครับตำแหน่งตรงนี้จะกลายเป็น0เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ตำแหน่ง x 3นะตำแหน่ง x 3ตรงนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนใหม่ครับตำแหน่ง x 3ของเดิมเนี่ยเป็น0นะครับจะถูกเปลี่ยนใหม่เป็นลบ2ส่วน3 x 3นะครับเป็นลบ2ส่วน3 x 3นะครับส่วนทุกๆตำแหน่งยังคงเหมือนเดิมนะครับค่าทุกๆค่ายังคงเหมือนเดิมกับในสมการหมายเลข12แล้วก็13แล้วก็14จะเปลี่ยนเฉพาะค่าที่ผมได้เปลี่ยนไปเท่านั้นนะครับในตัวที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดผมยกมา ผมลองยกมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้ตามนี้นะครับเห็นนะฮะต่อไปนะครับต่อไปผมก็จะทำตรงนี้นะครับทำตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ให้เป็น0นะครับ นะฮะ ก็คือผมก็เอานะครับถ้าผมกลับไปดูผมก็เอานะครับสมการหมายเลข14นะครับ หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x 3เพราะผมต้องการกำจัดตำแหน่ง x 3นะครับก็คือเอา14หารด้วยสัมประสิทธิ์หน้า x 3คือหารด้วย1จากนั้นคูณด้วยสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่ต้องการกำจัดก็คือลบ2ส่วน3นะครับลบ2ส่วน3นะครับ สักครู่นะครับ ผม ทำที่สมการ13โอเคถูกต้องนะครับก็คือผมจะต้องการที่จะทำให้ตรงนี้เป็น0ก่อนนะครับก็คือหารสมการ14ด้วย1แล้วก็คูณด้วยลบ2ส่วน3เข้าไปนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วจากนั้นกำหนดให้เป็นนะครับผมกำหนดให้เป็นสมการหมายเลข16ครับ กำหนดให้เป็นสมการหมายเลข16จากนั้นผมก็นำสมการหมายเลข13ที่ต้องการจะกำจัดหรือต้องการทำให้เป็น0นั่นเองนะครับเอามาตั้งไว้นะครับแล้วก็ลบด้วยสมการตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือสมการหมายเลข16นะครับ ตรงนี้ก็คือสมการหมายเลข13นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสมการหมายเลข16นะครับที่เกิดขึ้นมาใหม่เมื่อสักครู่นะครับและจากนั้นก็บวกลบกันนะครับก็จะได้ออกมานะครับตัวแปรอื่นก็จะตัดกันไปหมด x 3ก็จะตัดกันไปแล้วก็กลายเป็น0นะครับก็จะเหลือแค่ x 2เท่ากับ1ส่วน8นะครับโอเคครับแล้วถ้าเกิดว่านำนะครับนำสมการทั้งหมดกลับมาเขียนใหม่นะครับผมกำหนดให้เป็นสมการหมายเลข15 16 17นะครับตอนนี้นะครับที่ทำไปในขั้นตอน11เมื่อสักครู่นะครับตอนนี้นะครับสมการ หมายเลข ก่อนหน้านี้เป็น13นะครับตอนนี้หลังจากทำแล้วกลายมาเป็นสมการหมายเลข16นะครับก็จะได้ ตำแหน่ง x 3ตรงนี้เป็น0นะครับก็จะเหลือแค่ x 2ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับถ้าเราพิจารณาที่สมการที่15นะครับเราก็จะทำตำแหน่งตรงนี้นะครับ x 3ในสมการหมายเลข15ตรงนี้ให้เป็น0นะครับ ก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการนะครับเอา สมการหมายเลข17นะครับหารด้วยสัมประสิทธิ์นะครับสัมประสิทธิ์หน้า x 3ก็คือ1นะครับและจากนั้นนะครับก็คูณนะครับคูณด้วยสัมประสิทธิ์ หน้าตัวแปรที่เราต้องการจะกำจัดในสมการที่ต้องการจะกำจัดก็คือสมการหมายเลข15ก็คือหารด้วย1แล้วก็คูณด้วยลบ2ส่วน3นะครับ โอเคครับ ก็คือนะครับเห็นไหมฮะเอาสมการหมายเลข 17 นะครับหารด้วย 1 แล้วก็คูณด้วยลบ2ส่วน3แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการหารแล้วก็คูณเข้าก็กำหนดให้เป็นสมการหมายเลข 18 นะครับก็จะได้ลบ2ส่วน3 x 3ลบด้วยนะครับเท่ากับลบ1ส่วน24นะครับและจากนั้นก็นำสมการหมายเลข 15 ตรงนี้เป็นสมการหมายเลข 15 นะครับ สมการหมายเลข 15 ก็คือสมการนี้นะครับเพราะเราต้องการที่จะทำตรงนี้ให้เป็น0นะครับเอา 15 ตั้งไว้นะครับ15 ตั้งไว้แล้วก็ลบด้วยสมการใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากการหารออกแล้วก็คูณเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็น สมการหมายเลข 18 นะครับ โอเคครับแล้วก็บวกลบกันนะครับบวกลบกันแล้วก็จะได้นะครับ x 1เท่ากับ3ส่วน8นะครับ โอเคครับแล้วทีนี้ลองกลับไปดูที่สมการหมายเลข 15 16 17 เขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเห็นไหมฮะพอเราเขียน 15 16 17 ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่าทุกๆตำแหน่งนะครับทุกๆตำแหน่งยกเว้นแถวทะแยงนะครับจะมีค่าเป็น0หมดแล้วนะครับแล้วแถวทะแยงตรงนี้มีค่าเป็น1นะครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับ ถ้าเรากลับมาเขียนครับก็จะได้ว่าอย่างนี้นะครับตอนนี้นะครับรอบที่1ตอนนี้เป็นรอบที่1นะครับ รอบที่1ตรงนี้4ลบ4 0ลบ1 4ลบ2 0ลบ2 4นะครับได้ค่าออกมาตามนี้นะครับก็คือ3ส่วน8นะครับ x 2เป็น1ส่วน8นะครับ x 3ตรงนี้เป็น1ส่วน16ครับนี่ก็คือรอบที่1นะครับรอบที่1ได้ค่า x 1 x 2 x 3 x 1เป็น3ส่วน8 x 2เป็น1ส่วน8 x 3เป็น1ส่วน16นะครับนี่ก็คือรอบที่1นะครับแล้วทีนี้เราก็ลองกลับไปดูนะครับกลับไปดูรอบที่2นะครับรอบที่2สังเกตเห็นว่านะครับในสมการ 3.41 นะครับรอบที่2 x 1นั้นได้เท่ากับ1ส่วน2 x 2ได้1ส่วน2 x 3ได้1ส่วน4นะครับวิธีการทำรอบที่2นะครับก็จะทำเหมือนกันกับรอบที่1เลยเพียงแต่ว่านะครับสมการจะเปลี่ยนไปตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ สมการตั้งต้นตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ก่อนรอบที่1นี้นะครับ เมทริกซ์เวกเตอร์ผลลัพธ์นะครับ นั้นมีค่าเท่ากับ1 0 0 นี่คือรอบที่1นะครับที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปรอบที่2นะครับเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์จะถูกเปลี่ยนเป็นนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็น0 1 0นะครับซึ่งก็จะ ถ้าเกิดว่าผมทำนะครับ รอบที่1นี้เราทำไปแล้วผมขออนุญาตลบออกนะครับโอเค แล้วก็ขออนุญาตตัดรอบที่3ออกก่อนนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับรอบที่2ที่เราจะทำต่อไปนะครับเราก็จะได้ว่านะครับเอาเมทริกซ์ A ซึ่งมีค่าเท่าเดิมนะครับมีค่าเท่าเดิมคูณกับ x 1 x 2 x 3แล้วก็ไปเท่ากับ เวกเตอร์ f ก็คือ 0 1 แล้วก็0นะครับก็จะไปเท่ากับเท่านี้แล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนตามนี้เหมือนเดิมนะครับเขียนเป็นสมการออกมาใหม่แล้วก็ทำการนะครับกำจัดไปทีละตัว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 เหมือนเดิมนะครับพอกำจัดไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ หลังจากที่กำจัดไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเมื่อสักครู่แล้วนะครับเราก็จะได้ว่า x 1มีค่าเท่ากับ1ส่วน2แล้วก็ x 2มีค่าเท่ากับ1ส่วน2 x 3เท่ากับ1ส่วน4นะครับและจากนั้นก็กลับขึ้นไปทำรอบที่3อีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็จะทำซ้ำเหมือนกันกับรอบที่1แล้วก็รอบที่2นั่นเองนะครับก็กลับไปทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะได้นะครับเราก็จะได้ x 1เท่ากับ1ส่วน4 x 2เท่ากับ1ส่วน4 x 3เท่ากับ3ส่วน8นะครับ ตามสมการหมายเลข 3.41 นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เห็นไหมฮะตามสมการหมายเลข 3.41 นะครับ นี่นะครับ 3.41 นะครับและจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะ หานะครับหาค่านะครับหาค่า invert metrix ได้แล้วนะครับจากรูปแบบฟอร์มนะครับเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่านะครับ A invert นะครับก็คือตัว matrix A ตรงนี้นะครับ matrix A ตรงนี้นะครับ matrix A ตรงนี้นะครับจากการที่เราได้ทำไปรอบแก้สมการรอบที่1รอบที่2รอบที่3ได้ออกมา ตามนี้นะครับเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่า A inverse มีค่าเท่ากับชุดนี้เลยนะครับ ก็คือเท่ากับ 3.42 นะครับแล้วจากนั้นนะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะหาค่า x 1 x 2 x 3ได้แล้วนะครับจากสมการ 3.41 แต่ผมก็จะทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะหาค่า x 1 x 2 x 3ได้ยังไงนะครับจากสมการนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการหาค่า x 1 x 2 x 3ให้ดูนะครับ โอเคครับ จากสมการก่อนหน้านี้นะครับสมการก่อนหน้านี้นะครับเรานะครับเราบอกว่าตามนี้นะฮะ จากสมการตั้งต้น 3.1 ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ metrix A ตรงนี้เป็น metrix A นะครับ metrix A คูณกับ x เท่ากับ b นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมย้ายข้างสมการนะครับก็คือเป็น x 1 x 2 x 3เท่ากับนะครับเอา400นะครับ400ทั้งหมดตรงนี้แล้วหารด้วย metrix A ตรงนี้ให้เป็น A นะครับผมเขียนอย่างนี้ง่ายๆแล้วกันครับเป็น เท่ากับ metrix A นะครับแล้วก็เขียนใหม่ครับผมเขียนใหม่ก็คือเอา A ที่ถูกหารอยู่กำลังตรงนี้เป็น1ยกขึ้นไปข้างบนก็กลายไปเป็นนะครับ เป็น Metrix A ลบ1ครับ เป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เอา invert metrix A คูณกับ 400 ก็จะได้ค่าเป็น x 1 x 2 x 3ตามที่โชว์ในสมการนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็คือเป็น A invert นะครับ ตรงนี้เป็น metrix A invert นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็น A invert คูณกับ 400 นะครับ คูณกับ metrix ชุดนี้ 400 400 400 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นค่า x 1 x 2 x 3นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูที่ บางตัวนะครับ ขอทำเป็น x 1แล้วกันนะครับ ว่าได้ค่า 450 ได้อย่างไรนะครับ ลองดูนะครับ ก็คือเอานะครับ เอาเมทริกเอาแถวคูณกับหลักนะครับ ก็จะได้ว่า3ส่วน8คูณกับ 400 ครับ ผมก็เอาเมทริก3ส่วน8นะครับ
ดูงานขบวนแห่
คูณกับ 400 ครับ ชุดที่1นะครับ แล้วก็ชุดที่2ก็จะเป็นบวกด้วยนะครับ ชุดที่2 1ส่วน2คูณ400นะครับ1ส่วน2คูณกับ 400 ครับ โอเค แล้วก็เป็นชุดที่3ครับ ชุดที่3ก็คือเอา1ส่วน4คูณกับ400นะครับ ลองดูครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะได้นะครับ ได้3 4 12 เป็น 1,200ส่วน8นะครับ1,200ส่วน8นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นนะครับ เหลือเป็น200นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น100นะครับ เหลือ100นะครับ 1,200ส่วน8
ไปปั้นไปช่วยปั้น
ตรงนี้ได้150นะครับ ก็คือได้150นั่นเองนะครับ แล้วทุกชุดลองบวกกันที่ครับ150บวก200บวกกับ100นะครับ เป็น อันนี้เป็น300เป็น450โอเค ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่า x 1นะครับ ค่า x 1ที่หาจากเอา a inverse คูณกับเมทริกชุด เมทริกเวกเตอร์ f นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 450 นั่นเองนะครับ ส่วนค่า x 2ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ค่า x 2ออกมาเท่ากับ 350 แล้วก็ x 3ได้ 275 นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาค่า x 1 x 2 x 3นะครับ ไปเทียบกับ 2 วิธีที่เราได้หามาแล้วก็คือวิธีของ Cramer นะครับ กฎของ Cramer ก็จะได้ค่า x 1เท่ากับ 450 x 2 350 x 3 175 นะครับแล้วก็เอาไปเทียบกับวิธีของเกาชอดองก็จะได้ค่า x 1 x 2 x 3 เท่ากันเลยนะครับไม่ว่าเราจะหาด้วยวิธีใดนะครับเราก็จะได้ค่า x 1 x 2 x 3 เท่ากันหมดทุกๆวิธีนะครับซึ่งแต่ละวิธีนั้นก็จะมีกระบวนการและก็ขั้นตอนที่แตกต่างกันไปนะครับถ้าจากการที่เราได้ทดลองหานะครับก็จะเห็นว่าวิธีการนี้นะครับเมทริกซ์ผกผันนั้นเราจะต้องแก้สมการถึง3รอบด้วยกันนะครับแต่ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง ศึกษาวิธีการนี้เนื่องจากว่าการหา Invert metrix นั้นเราจะต้อง ใช้ วิธีการนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็ลองทบทวนแล้วก็ลองศึกษากันดูนะครับคิดว่าคงไม่ยากมากมายนักนะครับ